สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เครื่องเครื่องประกอบนะครับ กล่องสูง สี่จุดสอง นิ้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ power amp ก็จะมีอยู่ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นบอร์ด input balance นะครับ เป็น input balance แล้วก็ รีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับ แล้วก็ เป็นพัดลมระบายความร้อนอยู่ สี่ ตัวนะครับ หลัง หนึ่ง ตัว หน้า หนึ่ง ตัวนะครับ สองข้างก็เป็น สี่ นะครับ switching ก็เป็น ลายทองแดงที่เรา บัดกรีตะกั่วไว้นะครับ เพื่อให้กระแสจะได้เดิน ดีๆนะครับ ของร้านผมเองนะครับ สิ่ง อันนี้เรายังไม่ได้ยึดน็อตไม่ได้ยึดอะไรนะ เราวางเราวางตำแหน่งไว้ก่อนแล้วจะ mark แล้วก็เจาะและยึดน็อตนะครับ ตอนนี้เราได้ลงอุปกรณ์ ยึดน็อตยึดแท่นเดินสายไฟ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับ
ตะวันสาลีลม แบกไว้ทำไมความ เลื่อนลงจะได้แล้ว สุรา แปลว่าลาว ดื่มกัญชา พยา จาก เติมทวาร จะง่ายได้ มีนามว่า ฟ้า นับเบินแสง ผู้ใด ใครไม่กินเหล้า นาร้องลา ทั่วดินแดน ยมมาทู
Power แท่นนี้เป็น Power Amp อ่า เอ บี Bit นะครับ มามากับ Switching Full Bridge แยกอิสระซ้ายขวานะครับ เป็น Full Bridge ทั้งสองข้างเลยนะครับ แกน Switching อี อี ห้าหก นะครับ สองแกนนะครับ อ่า มี Protect แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ใส่ ที อาร์ ข้างละ อ่า ยี่สิบสี่ คู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ติดต่อสนใจสั่งประกอบได้นะครับ สวัสดีครับ